มาแล้วครับผมสำหรับแคมเปญเดือนมิถุนายนนะครับสำหรับตัว เอส โอ เซเว่น นะครับบอกเลยว่าแคมเปญเดือนนี้รับแบบจุกๆแน่นอนนะครับ เพราะว่าตัวนี้ดอกเบี้ยไม่แพงเลยนะครับ ดอกเบี้ยเพียง ศูนย์จุดเก้าเก้า นะครับผมและที่สำคัญเรามีโปรช่วยผ่อนอีก สาม เดือนเลยนะครับนะฮะเดือนละ ห้าพัน นะครับผมนะฮะสำหรับคุณลูกค้านะครับที่สนใจอยากได้รถไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไว้ใช้งานนะครับ บอกเลยว่าตัว DEEPAL S O เซเว่น เป็นหนึ่งรุ่นที่ตอบโจทย์มากๆนะครับผมนะฮะและที่สำคัญลูกค้าที่ซื้อสดนะครับ ตอนนี้เรามีประกันภัยให้ถึง สอง ปีเลยนะครับ แล้วก็ตัว คูปองนะครับตัว gift voucher ให้อีก สองหมื่น อ่า หมื่นห้าพัน นะครับ เราให้ gift voucher ให้อีก หมื่นห้าพัน นะครับนะฮะแล้วก็ฟรีคูปองนะครับชาร์จไฟอีก ห้าพัน นะครับผมนะฮะสำหรับรุ่นนี้นะครับผมนะฮะสนใจยังไงก็ ทักหาเจ้าได้เลยนะครับผมนะฮะตัวนี้นะครับบอกเลยว่าว้าวมากๆนะครับสำหรับแคมเปญของตัว แอล โอ เซเว่น นะครับตัวนี้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่มองหา รถไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตัว แอล โอ เซเว่น บอกเลยว่าน่าใช้มากๆนะครับดอกเบี้ยก็ไม่แพงเลยนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่ซื้อสดนะฮะเราก็มีประกันภัยให้ถึง สอง ปีเลยนะครับแล้วก็ gift voucher อีก สองหมื่นห้าพัน นี่นะครับผมนะฮะแล้วก็ฟรี คูปองชาร์จไฟอีก ห้าพัน บาทนะครับผมนะฮะบอกเลยว่าแคมเปญนี้รุ่มร้อนมากนะครับนะฮะร้อนเป็นไฟเลยนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่สนใจนะฮะอย่าลืมทักหาเจ้าได้เลยนะครับผมนะฮะวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม